โอเคครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวปลากัดนะครับ ก็วันนี้พามา แบ่งปลากัดกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สายกัดช่วงนี้ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ พอสมควรเลยนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับ เป็นเชื้อแรงนะครับ เชื้อยี่ห้าแรงนะครับ เหลืออยู่สามตัวนะครับ เบอร์หนึ่งนี่ก็ใช่นะ เป็นเชื้อยี่ห้าแรงนะครับ แล้วก็นะครับเบอร์สองนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับ จะเป็นบอใหญ่นะ ตัวละร้อยนะครับ บอใหญ่ตัวละร้อยนะครับ อ่า เป็นเชื้อแรงนี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเป็นบอใหญ่นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ พามาดูนะครับ เป็นสายกัดนะครับ เชื้อหม้อนะ เชื้อต่ำนะครับ อ่า แล้วก็จะเหลือบุรีรัมย์นะครับ อ่า เบอร์หกเบอร์เจ็ดนะครับ ที่ เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ที่เหลือก็คือยังไม่ถึงเวลาขึ้นนะ อุบไปก่อนนะครับ ก็เซตนี้ก็จะเหลือแค่สองตัวนะครับ ก็จะเป็นหกกับเจ็ดนะฮะ หก หกเนี่ยสวยนะครับ เจ็ดจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นเกรด วี ไอ พี ทั้งหมดนะครับ เป็นสายกัดนะครับ จะเป็นลูกเชื้อเหมือนกันนะครับ อันนี้จะไม่ใช่บ่อใหญ่นะ อันนี้จะเป็นลูกเพาะนะครับ เป็นสายสายเพาะเองเนี่ย แต่เป็นเชื้อเดียวกันนะ เป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสายเพาะนะครับ ลูกเพาะนะ มันจะเป็นเกรด วี ไอ พี นะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เหมาเหมานะครับ แปดสิบบาทนะครับ ทุกตัวนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้